วส,วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เราไปกินอาหารเช้าบ้านเพื่อนนะคะดูสิคะเพื่อนจัดให้กาแฟแล้วก็น้ำส้มคุณพูดดูสกอตต์กาแฟแทรคนีโโบย์แอลอฮ์แกงท๊กชิุดจะมาทำงานค่คะแต่ได้กินข้าวนี่แหละ คือเราเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะสำหรับสำหรับสำหรับคนที่มีจิตมีใจที่ว่าสะอาดสะอา้านก็ hmm. ไม่ได้โฆษณาตัวเองหรอกค่ะแต่คะค่ะว่าเขาก็นินยมสมพรเรานะคะเขาชอบเยวซอว่า oh. ดูที่กัอ้อมเมดูยินและออกเสียงวีวีดูมอดที่ซ้ำมา mm hmm. มเยอะแล้วโซกเราคัน oh, วีแสดงออกซ เราจัดกันเองนะคะเนี่ยหน้าตาอาหารเช้าพวกเราค่ะสวยไหมล่ะเพื่อนเขาด,ด,ดีอยู่ด้วยคือเขาอาหารของบ้านเขาค่ะกินใส่ขนมปังค่ะอ่าบอยฟรองคมอมาดู้อ,าาอเอธิโอเปียอิโอเปียเนี่ยค่ะอักษรติเดนอักษรติเดนอักษรเออเขียนอ๋อเขียน Vad är mina boyar? Vet du är mina boyar? Och så lägger man... Du kan tappa den och ta ut från den. Lägga på om du vill. Eller lägga sandusch, Eller det är godare när man gör äh, så med, <laughs> med bröd. Jag förstår, det Jag också เป็นผู้อกสวนแลอะอริลาริยาสัสต้องต้องลองกินค่ะพี่นอกก้องงานใกล้ยาสมบัตหน้าตาก็น่ากินมากค่ะงาจัดนะคะเนี่ยเอากันจัดกินกันค่ะอยากอะไรก็ทำกินจะแซี่บจ้า เะะอันนาณก็ดอนาณาสรปะปายาปะปายาอก่ไม่่ปาปายาเมลอนอัดและน้ำอันนี้เขาเรียกว่าสมูตติ้เนาะน้ำปั่นค่ะโอ้สุดๆยาลันตุ๊กตาออบาร์อะไรตะฮวนนอืมไม่ตม ีเพื่อนที่ดีเากะตอบรับเามีค่ะพี่น้องเอ็นเยฟาอะไรอยฟาอะยอยตเฟาอะ้ย่ยสดก็ืกอมเสก็ออมเยฟาะเราอบีดรอบีจมกนั่งแบบนี้ดีกว่าพี่น้องใครได้เห็นหน้าก่อนเนาะนั่งแบบนี้ กาแฟสมูทตี้โอ้ย,อยเตอร์เฟดค่ะพี่น้องเอ้ยเลิอกสมันตนันค่ะมือเาวแบ,บแ่แดงหนามากเนี่ยค่ะพี่น้องเขาไม่กินอาหารเ้า เราจะต้องอฮะไปดูทีอยู่บิลละอย่แล้พอเนี่ยองร้เขาก็กินมือนะคะพี่น้องเขาก็จับมือมหนืันั้นตัะมัดบปากดบปากฮะดบปากซเดูยซเมันหันเเนี่ยค่ะเขาก็กินกับมือเหมือนกันเขาบอกว่าจิ้มจิ้มกับ อันนี้ได้เลยลูกค้า v ีเอพไม่กินข้าวร้ายเธอแล้วค่ะเฮียนั่งเดี๋ยวบริษัทต่อ อ๋อมีควาเฮดออตเตอออตาท่ฮันส์บออตาฮุนเดย์เยตเตอบราคอมเพสดูเยตเตเขาเป็นคนใจดีค่ะที่บอกเขาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะในเซริโมนีอสบายดีไหมสบายดีไหมสบายดีไหมคะสบายดีไหมก้าทุกขันพวกา้าดูเย็ค่้า ยอะเลยไงอนีน่ดิอ e> ่กินสองคนยงเนกินห้าคน เรียดอะไรกันแม่คนกูเอ็ดอะไรซ้ำมาสลุงลมาติดสก่อนทํางานประกันดื่มชาอีกนะคะมีฮอเทีเสี่ยงฟลุกเสียงอันที่เนี้ยจะพักโทรศัพ์เหรอจะพักมันูเห็นจะโทรัพท์ทำไมเยอ๋อไม่ค่อยชอเนี้ยอืม Igår jag var så sugen att köpa fina blommor men jag hittade inte fina. Mm. Mm -hmm. Jag bara den. Det var länge sedan jag sa till mig att jag vill ha en fin blomma. Jag vet inte varför. Var någonstans du köpte den? Här? Billigt? Det var inte Billis. billigt. Mm. Måste jag ha tröjor? Ja, det vet ha, ha du. Ja. Har lite brunt röd Ja. Du har lite lortar där också. Varför? Det är för vi är bra. Jag sa det! Bra med den! det är samma! Mm. Mm. Så vi ska ni säga den också. Den här, från kommunen, mm. vill hyra varje år. Den till måste vara klarare okay. Man kan säga på här, att finna en översköld. Därför. Mm. Mm. Vad dåligt! Mm. Ta bleck så här Tack för att du lärde mig. Därför jag har mer tid att fri, att gå till Rwanda. Gå runt. här. Jag behöver inte tänka på att jag ska åka dit och hjälpa min son igen. Bara lugna mig hemma. Mm. Annars, om du har trädgården hit att göra. Jag tycker om att hjälpa min son. För att min son kan inte göra så mycket. Han slutar jobb, han kommer, han är trött. Mm -hmm. Mamma hjälper till. Men de tror att jag ska ta över eller hjälpa mm -hmm. till. Du vet inte, det är möjligt. Mm -hmm. jag, jag kan sälja mer. Jag kan ha många som vill köpa. köpa. Jag vill ha det, jag vill ha det. det är svårt. Det finns mm -hmm. inte samma affärer. Äh, affären. Det är samma vi odlar. Det blir fräscht, det blir gott. När alltså. ska du vara i Thailand? Mm, November. Hur länge ska du vara där? Nu i september, oktober. Hur länge ska du vara där? En månad, min man tillbaka. När ska ni gifta er? Uh, mars. Han måste ansöka alla papper. Antingen papper som vi ska skriva i, visa på Khayana. Här är en kommun som jag bor också. Ta alla papper som skriver i, klart. Många papper han håller på just nu. bättre att han är lugn, Det är svårt om svenska Europa ska bo i Thailand samma middag, tre. Ska han bo med dig där? Adressen, han ska bara skriva i. Mycket vitamin här. Mm. Jag känner det. Mm. Det är jättebra det här. Mm. Det är gott också. Mm. Bra, du gillar min fokus mm. Och Enkelt också. Enkelt? Mm. Du gör göra hemma? Mm. Du kan göra det hemma, jag kan visa dig. Mm. Jätteenkelt. Först lök, mm. Och sen tomat. ออกเสียงโน้นท um, mm. ิ้งสมเบอร์นูดดรสแชนเนเบอนดเบเบอร์เขาบอกว่าเอาใส่กระทะแล้วก็มะเขือเทศอ่อแล้วก็เม็ดถั่วบอรนูทูมอดอกเลืกหอมใหญ่อือบอลาหัดกระดมอีคุกกระดึกกันมีตอเหล็กอือดีเลิศจังแล้วก็น้ำมันเนี่ยค่ะมันจะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ บดบเราใละเอียดแล้วก็มากินกขนมปังพอนีนะขนมปังแบแล้วดมบ้างเลยสอ๋อเสับวโอเคเดี๋ยวดูก็สิวยมีเยปทิวะล้วเีคนหนึ่งทำอันหนึ่งคนหนึ่งทำอันหนึ่งค่ะเียเย็นเพื่อยาไมอับยกซอ แต่แทบไม่เยอะละอินเตอร์เซย์มินรีสอร์ทมันวิเยอะเยอะละบัวยอกบุกตาทีพอเท่นอะไรต่าทประเทศก็เยอะละล้างโากกินเสร็จก็นวดกันค่ะและกินพร้อมไม่กินพร้อม Jag gick in med Jag badare. Han sa, varför gick Jag inte och tog en magin? Jag sa, jag går och äter. Jag äter också massage på Sen ska man massera. Massage. Hon sa aldrig så. Men jag har mamma hon vill inte att jag äter. Vad sa du? Jag sa, jag Jag måste ha lite mat hemma. Har du ätit hemma?

เป็นปรมานั้นพูดเรื่องอ,งอะไรที่ normal <c oughs> ซัมันยิ่งโมเยดพูดฟังบอกเขาว่าน้ำตาลหนูลงแล้วค่ะหมอบอกว่าดีมากโอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไอโดไอตัวบาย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 ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ